สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว นี่ วันนี้มีตัวนี้มา มดสั่งของจากเชอรี่ไปนะคะ ลุ้นมากว่าจะโดนภาษีหรืออากรขาเข้าอีกหรือเปล่าแบบที่สั่งซาซาปรากฏว่ารอด แล้วก็ถึงบ้านโดยปลอดภัย เดี๋ยวมดจะเห่อให้ดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง ก็เปิดกล่องเรียบร้อย ถูกใจจังเลยอ่ะ ได้มาแบบ โอเคมากๆ สภาพก็คือ ไม่แตกไม่อะไรเลยนะคะ นี่ ตัวนี้เป็น L.A.colors Nail Collection ของเขานะคะ สีเก๋ๆมากๆ มดสั่งมา 2 เซต ก็จะเป็น เซตสี ไม่ซ้ำกันเลย แนวๆ เดี๋ยว ไว้ทาเล่นให้ดู ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นตระกูลยาทาเล็บเหมือนกัน เขาแพ็คของมาดีนะคะ แบบยัดกระดาษไว้เต็มกล่องเลย เนื่องจากว่าเชอรี่ลด 25% สำหรับ พวก L.A.colors นะคะ ก็ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่นะ มีนี่ อันนี้ค่ะ Art Decor มดสั่งสีทองกับสีเงินมา เป็นตัวใช้ ตกแต่งเล็บ ทำลายหรือว่า เพ้นช่วงปลายเล็บนะคะ ต่อไปอีก นี่ LA Girl ยาทาเล็บแบบแมตต์นะคะ สีน้ำเงิน สีเขียว ชมพูอ่อน สีม่วง ของเขาสวยจริง อะไรจริง ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่เลย แกะไม่ถูกเลย ของเยอะมาก เอาอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เป็น L.A.colors Baked Eyeshadow นะคะ เขาทำ เป็นรูปร่างแบบนี้ เขาทำเรียนแบบ ของ Chanel เดี๋ยวมันจะ แกะ ขอไปแกะสีแป๊บนึง ค่ะ ก็แกะออกมาแล้ว นี่ น่ารักมากๆ 4 มดสั่งมาแค่4 palette นะคะ เหมือนมดสั่งไป6นะ เดี๋ยวว่าจะต้องไปเช็คออเดอร์อีกทีหนึ่ง จำได้ว่าตัวเองสั่งไป6 แต่ว่าของมา4 เดี๋ยวดู อ่ะ นี่ก่อน ตัวนี้สีเนปจูนนะคะ สุดยอด สีแจ่ม แจ่มสุดๆ เป็น palette 4 Color ของเขาที่เพิ่งออกมาใหม่ ล่าสุดเลย แล้วก็เอามาลด 25% ซะงั้นน่ะ ก็โอเค อันนี้ Equinox นะคะ โทนนี้แต่งง่ายๆ เป็นสีโทนน้ำตาลไล่เฉดไปจนถึงสีดำ ต่อไปจะเป็น นี่ค่ะ Galaxy สีโทนน้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลทอง ก็ไล่สีกันไป สุดท้าย นี่ค่ะ Comet สีโทนเขียวไล่ไปจนถึงสีฟ้านะคะ สี ทุกตัวมีวิ้งวิ้งหมดเลย เดี๋ยวลอง ปาดสีนี้ให้ดู สีน้ำเงินของโคเมตนะคะ ติดแบบติดโอเคอะ นี่ปื้ด ถือว่า เม็ดสีใช้ได้ค่ะ มัน ไม่ได้เข้มมาก แต่ก็คืออยู่ในระดับที่ ถ้าเป็น10ก็คืออยู่ที่ประมาณ7ละกัน แล้วก็มีวิ้งเล็กๆ น่าจะแต่งออกมาสวย ต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ 3 ตัวนี้ L.A.colors Eyeshadow Trio ค่ะ เอาตัวนี้ไปดูกัน สีโทนเขียวนะคะ Forest Green ต่อไปเป็น เนี่ยมีอันเนี้ยที่มาแบบสมบุกสมบันหน่อย ของเขาแตก อันนี้ Royal Violet ค่ะ สีม่วงแตกซะงั้น แต่ก็ไม่เป็นไร ทั้งๆที่เขาแพ็คมาดีแล้วนะ สุดท้าย Blue Satin ค่ะ ตัวนี้สีแบบ มันน่ารักอ่ะ ส้มเขียวม่วงอมเทา เดี๋ยวจะแต่งให้ดู ว่าเป็นยังไง แล้วก็มาถึงอันนี้ค่ะ L.A.colors Glittering Starlet นะคะ eyeshadow รุ่น อันนี้เขาก็ว่าออกใหม่เหมือนกันเป็นรุ่นที่มีวิ้งหมดเลย นี่ สีสวยนะ เก๋ๆ ต่อไปชิ้นนี้ เป็น L.A.colors แบบ5สีค่ะ อันนี้สี Unforgettable นะคะ เป็นสีไล่โทนตั้งแต่ขาวยันขาวชมพูน้ำตาล เป็นโทนสุภาพที่แต่งง่ายๆ กะว่าจะเอามาให้คุณนายไปแต่งเล่น สุดท้ายค่ะ L.A.colors Mineral Blush สี Sheer Bridge นะคะ เป็นสีที่สวยที่สุด ในรุ่นของเขาอันเนี้ย ก็ มันลด 25% ก็เลยสั่งมา ตุนไว้ หมดแล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวขอตัวไปทาเล็บเล่นก่อน แล้วก็ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดขยันเดี๋ยวจะสวอตสี แล้วก็ถ่ายลงพร้อมกับคลิปนี้ให้ดูกันว่าแต่ละตัวสีเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ